สวัสดีครับวันนี้เราก็มาชมพระ ขุนแผนบ้านกร่างเลยครับขุนแผนบ้านกร่างเป็นพระกรุครับ แล้วก็เป็นพิมพ์ ทรงพลเล็กครับองค์นี้เป็นทรงพลเล็กนะครับ แล้วก็มีคราบลักลาดำนะครับติดตามทั่วองค์นะครับตามพื้นผนังครับ แล้วก็ยังมีฝ้าขาวขาวฝ้ากุนะครับออกสีเทาๆนะครับแต่มาดูด้านหลังครับด้านหลังครับ นี่ครับด้านหลังครับ ขุนแผนบ้านกร่างครับองค์นี้เป็นเนื้อค่อนข้างละเอียดนะครับเนื้อไม่หยาบครับ ดูด้านข้างครับด้านข้างนะครับดูให้ทั่วครับ อีกด้านนึงครับ มาดูด้านหน้าต่อครับ นี่ครับ ขุนแผนบ้านกร่างทรงพลเล็ก เนื้อหนึบนุ่มนะครับองค์นี้ และมีราคาบลักลาดำนะครับติดทั่วองค์นะครับ ติดเฉพาะพื้นผนังนะครับ เป็นพระที่น่ารักอีกองค์ครับ นี่ครับ เป็นพระที่น่ารักอีกองค์หนึ่ง องค์ไม่โตนะครับเหมาะสำหรับเลี่ยมทองคล้องนะครับไม่หนักครับ ผมว่านะครับทรงพลเล็กเนี่ยจะแลดูสวยกว่าทรงพลใหญ่นะครับ และเป็นพระที่องค์กระทัดรัดครับสวย เป็นพระเก่า คุณแผนบ้านกร่างได้รับการสร้างในยุคพระนเรศวรนะครับ ยุคพระนเรศวร พุทธคุณท่านก็ดีทางเด่นทางเมตตานะครับเมตตามหานิยมนะครับแคล้วคลาด แล้วก็มีคงกระพันด้วยนะครับคงกระพันครับขุนแผนบ้านกร่าง เรียกว่าเป็นพระนักรบก็ได้นะครับสมัยโบราณครับ ขุนแผนบ้านกร่างนี่ผมว่าสร้างก่อนอ่าขุนแผนวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ น่าจะสร้างก่อนครับเพราะบางองค์นี่ไม่ค่อยสวยนะครับบางองค์ก็สวยครับ และสภาพเนี่ยเราก็ดูจากลักลาดำนะครับที่ความเก่าครับจะมีลาดำนะครับ ติดตามพื้นผนังแล้วครับแล้วก็มีฝ้าขาวขี้กู่ครับ ฝ้าขาวขี้กู่นะครับ และดูเหมือนจะผ่านการใช้มาบ้างแล้วนะครับ น่าจะผ่านการใช้มาบ้างแล้ว ผมว่าพระดูง่ายนะครับองค์นี้ครับดูง่ายครับขุนแผนบ้านกร่างครับ เป็นพระดูง่ายทรงพลเล็กครับ องค์กระทัดรัด เหลี่ยมทองคล้องคอนี่กำลังสวยครับ ทรงพลใหญ่นี่ผมแลดูจะใหญ่มากเลยนะครับแต่ทรงทรงพลเล็กเนี่ยขนาดเล็กครับ ก็ไม่เชิงเล็กมากนะครับผมว่าพอๆกับอ่า พอๆกับหลวงปู่ทิมเลยนะครับ องค์ก็พอกับหลวงปู่ทิมนะครับ องค์ไม่เชิงโตครับ ขนาดหลวงปู่ทิมครับขนาดขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ แต่องค์นี้เป็นพระกุครับ ขุนแผนบ้านกร่าง เป็นพระเก่าครับพระเก่าพระยุคโบราณ เป็นพระยอดนิยมครับ สนนราคาก็ตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักแสนนะครับ โดยเฉพาะทรงพลเล็กเนี่ยผมว่ามูลค่าน่าจะสูงอยู่นะ และเป็นพระที่สภาพพระดูง่ายครับ มีฝ้าขาวขี้กูนะครับแล้วก็เป็นค่อนข้างเนื้อละเอียดนะครับเนื้อจะไม่หยาบนะครับตรงนี้เนื้อจะไม่หยาบ และมีฝ้าขาวปกคลุมครับ แล้วก็ยังมีนะครับคราบลักลาดำนะครับลาดำ ดูจากหูท่านนะครับหูท่านจะสวยนะครับเนี่ยหูคล้ายๆหูใบสีนะครับ แล้วนั่งขัดสมาธิครับ ที่เขาเรียกว่าทรงพลเล็กนะครับ เนื้อที่จะยับยับย่นย่นนะครับจะยับยับย่นย่นนะครับ พระโกศเนี่ยเนื้อท่านจะไม่ตึงนะครับจะยับยับย่นย่นนะครับที่เห็นนี่ครับยับยับย่นย่นนะครับ อยู่แค่นี้คล้ายๆจะเป็นซุ้มประตูนะครับผมว่าน่าจะเป็นซุ้มประตูนะประตูโบสถ์อะไรสักอย่างครับ ซุ้มประตูครับอยู่ในซุ้มนะครับ จริงๆแล้วผมว่าขุนแผนบ้านกร่างท่านจะจำลองพิมพ์มาจากองค์พระพุทธชินราชนะครับดูจากซุ้มนะครับเส้นซุ้มนะครับ คงจะจำลองพิมพ์มาจากพระพุทธชินราชครับ แต่เป็นขุนแผนบ้านกร่างครับ เป็นพระยอดนิยมอีกองค์หนึ่งครับ แล้วก็เป็นพระดูง่าย สำหรับผมผมว่าดูง่ายนะครับองค์นี้ครับเป็นพระเนื้อค่อนข้างละเอียดนะเนื้อไม่หยาบครับ บางองค์เนื้อหยาบก็มีนะครับเห็นว่าเนื้อคล้ายคล้ายๆกับที่นางพญาก็มีนะครับคล้ายๆพระนางพญาวัดนางพญานะครับ องค์นี้ค่อนข้างจะเนื้อละเอียดนะครับ ค่อนข้างจะละเอียดครับจะไม่เชิงละเอียดสักทีเดียวนะครับ แล้วก็มีฝ้าขาวนะครับคราบลักลาดำครับบ่งบอกเป็นความเก่า พระมีอายุครับ เนื้อก็ไม่ตึงครับ เนื้อท่านจะไม่ตึงนะครับ เนื้อจะยับยับย่นย่นครับนี่ครับเนื้อจะไม่เสมอกันนะครับภาพขากูนี่เนื้อจะไม่เสมอกันนะครับ เนื้อจะยับยับย่นย่นครับ นั่งขัดสมาธิ จัดเป็นพระสวยองค์ครับ จัดเป็นพระสวยองค์ครับ เหมาะสำหรับไว้มีไว้บูชานะครับ เมตตามหานิยมแคล้วคลาดครับคงกระพันชาตรี เมื่อก่อนเห็นเขาบอกว่าจะไปจีบสาวนะครับต้องมีผักขุนแผนบ้านกร่างนะครับเมตตามหานิยมสูงเขาว่าอย่างนั้นนะครับ จริงเท็จเป็นประการใดแล้วก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่าผมไม่เคยเอามาใช้ครับ ส่วนใหญ่ผมจะมีไว้บูชานะครับสะสมครับเก็บอย่างเดียวครับผมเป็นนักนิยมสะสมนะครับ ไม่ค่อยได้ไปใช้เรื่องแบบนั้นแหละครับ ขุนแผนบ้านกร่างมูลค่าค่านิยมนี่สูงครับ และเป็นพระกรุ สมัยพระนเรศวรท่านเป็นคนสร้างครับ เนื้อจะยับยับย่นย่นครับ มีคราบลักลาดำมีฝ้าขาว ผมว่าองค์นี้ก็ไม่ธรรมดานะครับมีความเก่าพอประมาณครับ หกเจ็ดร้อยปีครับประมาณนะครับประมาณการประมาณหกเจ็ดร้อยปีนะครับคนเป็นบ้านกลางครับ ก็เป็นพระกุครับ พระกุเก่า เดี๋ยวนี้ก็ชักจะหาชมยากกันทุกทีครับ ถึงตลาดพระจะซบเซานะครับ แต่ของของนี่ก็หายากนะครับ ไม่ใช่หาง่ายๆนะ นานๆจะเจอสักองค์ครับ ไม่ใช่หาง่ายๆครับ นานๆจะเจอสักองค์ ยิ่งทรงพลเล็กด้วยนะครับ หายากครับ ส่วนใหญ่เราเห็นมีแต่ทรงพลใหญ่นะ ทรงพลใหญ่ ทรงพลใหญ่ แต่สำหรับผมนะ ผมชอบทรงพลเล็กนะครับ องค์ท่านกระทัดรัด องค์ไม่ไม่ไม่เชิงโตนะครับ ไม่เชิงโตครับ เอาละครับ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้คลิปหน้าโอกาสหน้าเราค่อยพบกันใหม่ครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ